กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของในอนาคตนะครับผมที่จะมีวงเหมือน BLACKPINK นะฮะ โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามเกี่ยวกับว่า ในอนาคตจะมี GirlGroup วงไหนไปถึงระดับโลกเหมือน BLACKPINK บ้าง BLACKPINK ตอนนี้ถือเป็น GirlGroup ตัวท็อประดับโลกแล้ว ตอนนี้ BLACKPINK เหมือนเพิ่งเริ่มต้นเอง และยัง peak ได้อีก BLACKPINK ได้ร่วมทำเพลงกับศิลปินระดับโลกทั้งกาก้า เพลงติดชาร์ต Billboard Hot 100 200 และชาร์ตเพลงอีกหลาย ๆ ประเทศ ยอดคนฟัง Spotify ที่สูงถึงระดับ 18-19 ล้าน ยอดติดตามช่องทาง YouTube 36 ล้าน มียอดวิว MV เพลงระดับ 1,000 ล้านวิว และกำลังจะตามมาอีก คนติดตาม IG สาวๆระดับ 20-34 ล้านคน ยอดไลค์ IG สาวๆสูงถึงระดับ 4-6 ล้านไลค์และได้ World Tour คอนเสิร์ตรอบโลก เป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ระดับโลกมากมาย คิดว่าจะมี GirlGroup วงไหนพุ่งไปถึงระดับโลกอีกได้บ้าง เพราะตอนนี้วงการ K-POP เหมือนจะจุดกระแสทั่วโลกได้แล้ว ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า ตอบตอนนี้ไม่มีใครรู้หรอกเอาจริง ๆ แต่ก่อนคนก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่า BLACKPINK จะมาได้ไกลขนาดนี้ อนาคตอาจจะมีวงอื่นๆ ที่ทำได้ก็ได้ แต่ถ้าตอบตอนนี้ก็ยังมองว่ายังไม่มี วงที่ใกล้เคียงก็เช่น G-Idle ITZY YG New GG SM New GG นะฮะ ความคิดเห็นที่ 2 นะครับ ผมได้ตอบกลับว่า ถ้าวัดปัจจุบันนี้ยากเพราะแบรนด์ BLACKPINK แข็งแกร่งมาก ฐานแฟนคลับก็เยอะสุดใน GirlGroup ยุคนี้ รวมเกาหลีและทั่วโลกนะ ล่าสุดเพิ่งไปตีตลาดจีนจริงจัง ยังขนาดฐานแฟนคลับได้อีก เห็นได้ชัดยอดอัลบั้มวงที่จีนเติบโตขึ้นเยอะกว่าแต่ก่อนมาก และอินเตอร์วงยังเติบโตและไปได้ไกลกว่านี้อีก ถ้าดูจากสถิติตอนนี้ที่เจ้าของกระทู้เอามาโพสต์ เราคิดว่ายากมากๆที่จะมีวงไหนทำได้ และอีก 3-4 ปี ก็ยังไม่มีวงไหนทำได้ ต้องรอให้วงนี้แตกก่อน คือยุบวงนั่นแหละ อาจจะมีวงใหม่ที่มาแทนได้ หรือทำสถิติได้มากกว่า ความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับ ส่วนตัวฟังสากลประจำก็ดีใจนะ ที่วงเกาหลีวงแรกที่เราตามไปไกลถึงขนาดนี้ แต่ก็ไม่อยากให้ K-POP เข้าไปเกลื่อนตลาดมากมายขนาดนั้น ยังเห็น GirlGroup ฝั่งนู้นพังงาดขึ้นมามากกว่า ถูกจริตกว่าตราบใดที่กระแส K-POP ยังเฟื่องฟูในตลาดตะวันตก ก็มีสิทธิ์สร้างวงนั้นได้ เมื่อมี role model แล้วมันจะง่ายขึ้นด้วย ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ความเห็นส่วนตัวเรายังไม่เห็น GirlGroup ปัจจุบันวงไหน ที่จะตีตลาดโลกได้เท่า BLACKPINK คือที่ BLACKPINK มาได้จนถึงทุกวันนี้มีปัจจัยหลายอย่างมาก 1. เพลงถูกหูทั้งเกาเอเชีย และตะวันตก GirlGroup หลายวงเพลงถูกหูแค่ในเกากับเอเชีย บางประเทศแต่ตีตลาดตะวันตกไม่ได้ มีบางวงอินเตอร์ฟังแต่ในบ้านตัวเอง เกาหลีไม่มีคนฟัง 2. สมาชิกวงที่ charisma แรงมากทั้ง 4 คน บุคลิกชัดเจนไม่ทับลายกันเลย นอกจากความสามารถทั้งร้องเต้นแล้วคือสวยทั้งวง สวยคนละแบบ ที่สำคัญเด็กๆ มีความเป็นอินเตอร์สูงมากๆ 3. ภาษา BLACKPINK เป็น GirlGroup ที่สมาชิกเกินครึ่งสื่อสารภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดีทำให้สื่อสารกับแฟนๆ ได้ทั่วโลก ทั้งหมดรวมกันส่งผลให้สาวๆตก non K-pop fan มาได้เยอะ เราเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยฟัง K-POP เลย แต่มาตกหลุมรักเด็กๆ ถอนตัวไม่ขึ้น ขนาดสามีฝรั่งเราก็ชอบด้วย เพื่อนลูกสาวก็ชอบ คือ BLACKPINK มีแฟนอเมริกันเยอะพอตัวเลยเรียลลิตี้ที่เพิ่งออกมาใน YouTube ยังติดเทรนนี่นี้เลย ถึงตอนนี้ยังไม่มีวงไหนที่มีครบแบบนี้ ในอนาคตน่าจะมีแหละ แต่ตอนนี้เราว่า BLACKPINK กินรอบวง ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เราว่าลึกๆแล้วคนอเมริกันก็ชอบแนว GirlGroup กันอยู่นะ ขณะที่ยุค 2000 2010 เป็นช่วงที่ฮิปฮอปครองเมือง เราก็ยังได้เห็น Fifth Harmony แจ้งเกิดขึ้นมาได้ในวงการเพลงอเมริกา ซึ่งคงตอบโจทย์คนรัก GirlGroup ในอเมริกาเลยล่ะ น่าเสียดายที่ตัวหลักดันออกจากวงไปซะก่อน อนาคตวงเลยดับ แต่พอมีกระแส BLACKPINK ดังระบาดไปทั่วโลกแบบนี้ มันก็ลามกลับเข้าไปในอเมริกาจนได้ เหมือนว่า BLACKPINK ไปปลุกวิญญาณความคลั่งไคล้วง GirlGroup ให้กลับมาอีกครั้ง ช่วยเติมเต็มสิ่งที่มันขาดหายไปจากวงการเพลงอเมริกาได้ ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม GirlGroup วงไหนที่ดังมากในแถบเอเชียแปซิฟิก จีน อินเดีย ออสเตรเลีย ก็จะมีโอกาสดังเป็นกระแสไปยังยุโรป อเมริกา และทั้งโลกได้นะ แต่ดู GirlGroup เกาหลีวงอื่นๆที่มีในปัจจุบันแล้ว ยังไม่เห็นมีวงไหนดังได้ขนาดนั้นเลย ส่วนใหญ่จะดังแค่ในเกาหลี ญี่ปุ่น และแถบๆอาเซียนบ้าง กลัวว่าจะเริ่มอิ่มตัวซะก่อนจะได้ไปโกอินเตอร์นะสิ ทศวรรษนี้ BLACKPINK ยึดครองไปแล้ว อย่างน้อยก็ต้องเว้นช่วงไปอีก 3-5 ปีข้างหน้า ถึงจะมีวงน้องใหม่ไฟแรงแจ้งเกิดแทรกขึ้นมาได้ จับตาดูเด็กฝึกของแต่ละค่ายไว้เลย ความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับ ถ้าเอาตอนนี้ยังไม่มีแน่ ถ้าจะตีสากลแบบ BLACKPINK ต้องได้ยอดสัก 70% ของ BLACKPINK ถึงจะดูออกว่าวงไหนเข้าข่าย แต่ตอนนี้แค่ถึงครึ่งยังยากเลย แล้วสถิติของ BLACKPINK มีเพลงแค่ 14 เพลง comeback 4 ครั้ง คิดดูมันจะหายากขนาดไหนที่มีวงทำได้ขนาดนี้ จะบอกว่ายากมาก GirlGroup วงอื่นจะดังแค่ในเกาแต่จะยังไปสู่ทั่วโลกแบบ BLACKPINK ไม่ได้ ด้วยบุคลิกของสมาชิกด้านภาษา หรือความเป็นสไตล์อินเตอร์ด้วย ยังไม่มีวงไหนทำได้ถึงขนาดนี้ และคงจะอีกนาน ไปต่อกันอีกความคิดหนึ่งเลยละกันนะครับผม เราว่ายากถึงแม้จะความสามารถอัดแน่น แต่คงไปได้ไม่ไกลขนาดนี้ อาจจะอีก 10-20 ปีจะมีแบบนี้สักวง 1. เป็นผู้หญิงตีตลาดต่างชาติค่อนข้างยากอยู่แล้ว ถ้าเพลงไม่เจ๋งจริงๆ หรือโดนใจ 2. บุคลิกของคนในวงดูอินเตอร์มาก เป็น type ของวัยรุ่นฝรั่ง ซึ่งหายากจากวง K-POP 3. สมาชิกที่น้อย แน่นอนว่าถ้าอยากจะปังไปอินเตอร์ แล้วสมาชิกเยอะมากตัดไปได้เลย โดยปกติแล้ววงของฝั่งตะวันตกก็สมาชิกน้อย และถูกจดจำอยู่ไม่กี่คนอยู่แล้ว ถ้าอยากไปปังฝั่งอินเตอร์สมาชิกน้อย แต่เต็มไปด้วยคุณภาพบวกเสน่ห์ 4. อย่าพยายามทำเพลงขายอินเตอร์มากนัก ต้องทำแนวที่เอเชียฟังได้ ตะวันตกฟังดี แบบ BLACKPINK เราว่าเพลงของ BLACKPINK ดีมากๆ ฟังได้ทุกคน แต่ต่ออีกความคิดหนึ่งเลยละกันนะครับผม ระดับโลกเนี่ยคือรู้จักโดยแพร่หลายจากหลายประเทศใช่ไหม เราว่า Twice ก็เป็นที่รู้จักแบบแพร่หลายประเทศเหมือนกัน ทั้งๆที่ทำงานหลักๆแค่ 2 ประเทศ แต่ไม่ถึงขั้นเดียวกับ BLACKPINK ตอนนี้วงที่ทำลายสถิติ BLACKPINK ที่เห็นอยู่ก็คือ BLACKPINK เองนั่นแหละ ตอนเจอเพลง BLACKPINK แรกๆ สมัยเดย์ใหม่ๆ ความรู้สึกเราตอนฟังคือคิดในใจเลยว่าวงนี้อนาคตต้องดังแน่ๆ มันแปลกใหม่และอะไรหลายๆ อย่างรวมกันทำให้น่าดึงดูดอย่างประหลาด และก็ดังจริงๆ อย่างที่เห็น สมาชิกมีความครบเครื่องทุกคนจริงๆ ส่วนตัวเรายังไม่เจอวงไหนที่ทำให้รู้สึกเหมือนตอนเจอ BLACKPINK แต่อนาคตอาจจะมีรอดูต่อไป ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับ มันต้องมีแหละ แต่จะเวลาไหนนั่นมันอีกเรื่อง ก็เหมือนอดีตที่วงรุ่นพี่อย่าง SNSD Wonder Girl ตีตลาดได้แม้จะไม่มาก แต่ก็ดังระดับโลก แต่ตอนนี้ BLACKPINK ทำได้และดังกว้างกว่าในด้านเพลง บวกกับหลายๆอย่าง อินเทอร์เน็ตก็ส่วนหนึ่ง เสน่ห์ของสี่สาวและเพลงที่ถูกหูถูกจริตคนส่วนใหญ่ทำให้ดังได้ อนาคตอาจจะไม่ใช่ใน 5 ปี 10 ปีนี้ แต่ยังไงมันก็มีอยู่ดี ก็เหมือนบอยแบนด์แหละ ใครจะไปคิดว่าจะมีวงดังกว่า ดงบัง บิ๊กแบง EXO แต่กำแพงที่ BLACKPINK สร้างมันก็ถือว่าทำลายได้ยาก อาจจะดังแต่จะดังกว่า BLACKPINK ไหม ตอนนี้คงบอกไม่ได้ แต่เราว่ายากแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มี ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับ จากใจ non K-POP ที่ติดตามฟังเพลง K-POP บ้าง รู้บ้างแต่ไม่ลึกซึ้ง แต่ถูก BLACKPINK ตกจนถอนตัวไม่ขึ้น charisma ของแต่ละคนหน้าตาที่แตกต่างไม่เหมือนกัน แต่เข้าใจตรงกันว่าสวยเป็นความรู้สึกที่แตกต่างอย่างกลมกลืน ทั้งหน้าตา ทั้งเสียงร้อง โดยเฉพาะบนเวทีคอนเสิร์ตเสน่ห์ออกมากจริงๆ จริงๆ เพลง K-POP น่าจะหยุดอยู่ที่เกาหลีญี่ปุ่น SEA แต่พอมี BLACKPINK ทำให้เพลง K-POP กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ยังไม่เห็น GirlGroup วงไหนจะไปได้ไกลถึง BLACKPINK เลย ถึงจะดังที่สุดในเกาหลีก็ตาม แต่คนทั้งโลกก็ไม่ได้ให้ความสนใจถ้าไม่โดนใจจริงๆ คือถ้ามีต้องหาหน้าตามีเอกลักษณ์เสน่ห์เฉพาะตัวออกมาให้ได้ ส่วนหน้าตาคล้ายๆกันราวกับฝาแฝดแตกต่างแค่สีผมมันยังไม่น่าสนใจ ขออภัยวง GirlGroup วงอื่นนะครับ แค่ความคิดเห็นส่วนตัวของ non K-POP คนหนึ่งเท่านั้นเอง อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ถ้ารวม GirlGroup ทั่วโลกสักวันก็ต้องมีแหละ แต่ถ้านับ GirlGroup K-POP อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ถ้าสำหรับบอยแบนด์ที่ได้ชื่อว่าเป็นบอยแบนด์ทั่วโลก ตั้งแต่อดีตยันปัจจุบัน ก็ยังไม่มีใครโค่น The Beatles ลงได้เลย อันนี้คือในกรณีพิเศษนะ เพราะถ้าจะอยู่ยงคงกระพันแบบนี้ คุณต้องสร้างแนวดนตรีขึ้นมาเองเท่านั้น แบบที่ The Beatles สามารถทำได้คือการผสานคันทรีป๊อปร็อกได้ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ